สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันลูก
ไปตลาด
ไปตลาดวันนี้ตลาดคลองถม
ใช่
เราจะไปซื้อไปเที่ยวตลาดไปดูซิจะมีอะไรมามั่งแล้วก็จะแวะส่งของ แวะส่งของให้ลูกค้าหนึ่งใบ
เย้
วันนี้ไปส่งมาแล้วรอบหนึ่งอันนี้เป็นใบที่สอง
ขายได้สองใบแล้ว
วันนี้ขายได้สองใบ
พรุ่งนี้ก็ขายอีก
หวังว่าจะมีคน ซื้ออีกจะขายได้อีก ไป let's go we go to ตลาด let's go
Let's go.
ไป
ปิด
ล็อกเลย นี่ แวะส่งของเสร็จแล้วมาถึงตลาดแล้วค่ะทุกคน นี่มาตลาด
ไปกันเลย
ตลาดคลองถม
ได้แล้ว
วันนี้มาเร็วของยัง ดูเหมือนแม่ค้าจะไม่เยอะนะน้องแทม แม่ค้าไม่เยอะนะ
เราจะไปซื้อส้มกัน
ส้มยังไม่หมดเลย
ข้าวเหนียวคลุกปลาทู รอบ เออ ไม่ใช่
ก่อนนะครับ
เอาเงินตัวเองมาหรือเปล่า จ่ายเองเด้อ
ใส่ผงอะไรไหมครับ มีบาร์บีคิวปาปริก้าชีสสาหร่ายข้าวโพด
อ้าวดูเดี๋ยววันนี้น้องแทมจะพาทัวร์ตลาด
เดี๋ยวเราจะหาซื้อปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกย่าง
โอ้ยไม่อยากกินเลยปลาหมึก
มาดูกันว่าวันนี้จะมีขายหรือเปล่าไปลุ้นกัน ไม่มีเราก็จะไปซื้อซูชิ
ไปทางนี้ก่อนไหม แล้วค่อยอ้อมมา
ไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู
เขาเรียกขนมอะไรลูก
ชีสบอล
ฮะ
ชีสบอล
ชีฟบอล อร่อยไหม รสชาติมันเป็นยังไง
ครับผม
คำโตขนาดนั้นเคี้ยวได้ไหมนะ
รสชาติเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อ๋อ
เป็นของบาร์บีก้า
อ๋ออร่อยไหมล่ะ อร่อย
มันมีมันฝรั่งด้วย
อ๋อเหรอ อันนี้มีสาหร่ายน้ำจืดด้วย สาหร่ายน้ำจืด กับหอย อุ้ยนี่ไข่มด ว้าไข่มดแดง คัดเราเขาได้หรอพ่อคะ
อันนี้ร้อยหนึ่งครับ อันนี้ห้าสิบครับ
อ๋อ
ครับผม
อืม คนใส่แป้งเด้
ใส่แป้งมันครับกับบ่ใส่ซะมันแตก
เออ
กับมันแม่มันกัดเรือ
เออ เวลาเขาเพิ่นแย่เพิ่นก็เอาลงมาเพิ่นก็ผสมแป้งเนาะละแม่มัน
ใหญ่มันงอนออกอีกเยอะครับเพิ่นใส่หมาไล่ครับ
เนี่ยไข่มดแดงเยอะเลย ผักหวานเดี๋ยวทุ่งเขาได้
ถุงละห้าสิบครับเป็นผักหวานปลาแท้ครับ
ผักหวานป่า ไหนไปดูสิลูกไปดูฝั่งโน้นสิ ผักหวานป่า
อันละร้อยแม่
อย่า
ห้าสิบบาทครับ
ขายจังไหนก็มากันนะ
โลละหกสิบครับใหญ่
อันนี้ผักหวานป่า
นี่เพิ่นกินทางไหนเนี่ยครับ เรื่องๆนะครับจะกินแกนมันครับ
โอ้ผักหวานป้าที่
ผักหวานปลา
มางามแท้จะว่าเลี้ยงไว้ห้อย
อ่ะ
อีแม่มันเบียร์แล้วผักหวานไปจะจะซื้อดิ
อันนี้มันคือมากเอียง
บะคอเกี้ยวครับพอ
ฮะ
ผู้เฒ่าเพิ่นมากินเนี่ยเพิ่นเอาไปบายเข้านะครับ
บักคอเขียว
แมนครับ
อุ้ยเกิดมาไม่เคยได้ยินบักบักคอเขียว
อะไรเหรอ
บักคอเขียวพะนะ
มันคืออะไร
ไม่รู้แม่ก็ไม่เคยเห็นเลย เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
<laughs>
มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
มันจะมันๆครับ
มันมัน
ครับ
แม่ไม่เคย
บ่บ่เปรี้ยวบ่
บ่เปรี้ยวครับเนี่ยมันมันๆเรื่องๆนะเพิ่นไปบายเข้านะครับ มันนี่เป็นมันๆ
อ๋อ
ครับ
ตายแล้ว มีแปลกมีแปลกๆเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นเม็ดเป้งก็เด้ครับ
อืมกับข้าวเรามีเยอะอยู่ยังไม่ซื้อหรอกไอ้ไข่มดน่ะ ไว้วันหลังก่อน
เจ็ดสิบนี่ไงดักแด้ของโปรดหนูไมเคิลเลย
<laughs>
ของโปรดจริง
กบ
ๆของโปรดของไมเคิล
อืม
ของโปรดของเบบี
อืม หอย อันนี้แม่มดโอ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยตัวตุ่น ตัวตุ่น
เหมือน มันในเออหนังที่มันเป็นแบบรูปปั้นตั้งโชว์อ่ะ
เออเหมือนเหมือนหุ่นปั้น อ๋อ
ทำไมมันไม่มีหนังอ่ะ
เพิ่นเอาหนังออกแล้วขนกับหนังเพิ่นเอาออกแล้ว
หนังเหลืออยู่ขนมันออกหมดแล้ว
<laughs> อู้อันนี้ปลา
สามร้อยหกสิบเลยไม่เอาเบิร์ดวะ เอาออกเนาะ เอาหนึ่งกิโลสามร้อยครับ ป่าย้อนน้ำบ่
ย่านมันมีก้างหลายเนาะ
อันไหนว่าป่าย้อนมันมีก้างดิ
ป่าเนี้ยนิ่มขอนะ
มันมีมันเป็นป่าเนื้ออ่อน
นี่มาซื้อขนมขนมเบื้อง ขนมเบื้องชิ้นละหนึ่งบาท
มีในโลก ป๊อปคอร์นเหมือนของย่าเลย
อืม
แต่ย่าไม่ได้
จำได้เหรอ
ทำได้
โอ้ ตั้งไม่รู้กี่ปีแล้ว
ก็ย่าเสียไปทำก็เลยจำได้แม่นนี่
เออ
อ้อมไปไหม
มาแล้วดูงูนะแม่นะ ลูกหลานแสดงโชว์กันไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แม่เสร็จแล้วแม่ส่งมาให้หนูด้วยนะ
มาก่อนได้ดูงูเยอะครับมองก่อนดูงูหลายตัว วันนี้ทีมงานลูกหลานขนงูมาให้ดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ได้ปล่อยเลยแม่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูงูชุดนี้นะครับให้ดูทุกตัวเลยนะและหลังจากนั้นผมก็จะพักเสียงนะนะครับอ่ะตอนนี้หมองูมาเตรียมตัวเลยครับอ่ะดูงูเลยครับ อินเดียเห็นงูเห่ายกมือไหว้นะเขานับถืองูเนี่ยเขาบอกฮารามงูเทพเจ้าคนอินเดียนับถืองูครับนะครับเห็นไหมครับเอาละแทนอ่ะให้มันแถนิ่งๆเอาตัวที่สองมาเลยครับ
กัดบ่อตายเขาบอกตัวเล็กจะกินเป็ดกินไก่ครับใหญ่ๆนี่ก็สามารถกินคนได้แบบภาพยนตร์เรื่องอนาคอนดา ไหนเธอเอางูหลามออกมาหน่อยมาเปรียบเทียบหน่อยอะเก็บงูเหลือมไอ้งูหลามสีทองลงลังก่อนก็ได้อ่าอย่าไปดูกันนานคุณ นิสัยก้าวร้าว
น้องน่ารัก
น้องไหน
เออก้าวร้าวก้าวร้าวมาเอางูเห่าตัวละแปดร้อยออกมาก่อนเลยนี่ให้ดูงูเห่าตัวละแปดร้อยบาท
น้องงูสีทอง น้องน่ารักนะ
อ่าตัวนี้ผมได้มาจากแม่ขุนยวงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นงูเห่าภาค
น้องตาแป๋วน่ารัก
กล้าจับไหม
เหนือ แต่ปรับให้นี่กัดอย่างเดียวเด้อไม่ได้พ่นน้ำพิษนะครับอึ๊บอ่ะค่อยๆเบา
นี่เหรอ เขาจะให้จับอยู่นะเอาว่า
ไม่เอา
ๆอึ๊บอ่ะเฮ้ยระวังมือระวังมือค่อยๆนะนี่เล่นงูอย่าประมาท
<laughs> ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
โบราณท่านได้กล่าวไว้แล้วเขาบอกหมองูตายเพราะงูเขาบอกหมอหี เออเออหมอผีตายเพราะผีฮะต้องกราบขอประทานอภัย เขาบอกหมอจระเข้ตายเพราะจระเข้เอ้ยระวังมือมันแผ่ไม่ไม่แผ่เก็บลงลังไป อ่าเก็บตัวนี้ลงลังไปเลยมาทีนี้ขยับลังงูจงอางเดินหน้ามานี่ได้ดูงูจงอางตัวเล็ก
จักรจันทร์เลไล เอามาจะทางใดแล้วเนี่ย โอ้แถวนั้นเนาะมันมีไร่นะ โอ
จับ้มันแล้วมันกัดใช่ไหม
มันไม่กัด
ทำไมมันร้อง
มันค่ายจังใดแล้วเนี่ย
ขายขีดละหกสิบบาทจ้ะ
โอ้ ในทุ่งให้นั่นจะคิด
แปดสองขีด เดี๋ยวนี้เดียว
อันนี้อันนี้คือลวกหรือว่าเฮ็ดจังใดอ๋อ อ๋อ โอ้ยบ่เคยกิน
เอามาสิบห้าโลเหลือแค่นี้แหละ
บ่ บ่เคยกินนะ เอ้ย
โตโตอ่อนจักรจันทร์จ้า
เริ่ม ทำไมทำไมไปนานตลาดวันนี้
ยาย วันนี้แฮมไปดูงูมา ดูงูฟรี งูเห่างูจงอาง งู งูทองตัวใหญ่ๆอยู่ตรงตลาด
เข้ามาโชว์งู
เขามาโชว์งูแล้วเขาจะเดินทางไปโชว์ที่ไหนไม่รู้อ่ะ
เชียงคาน
เชียงคานแล้วเขาจะเดินเขาจับงูได้ เรื่องที่สองก็คือ
งูสีอะไร
งูสี เออเหลืองทอง
อืม
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่กว่าน้องแฮม
ตัวเท่าไหน โอ้โห
ลาเล่นตัวเล็กกว่าน้องแฮม
เอาเดินไป
ตัวเกือบของตัวเกือบน้องแฮมอ่ะ บ้าเหรอ
อืม
อืม เอา เอา แต่
ยาย
ผักอยู่ห่างก้นมันก็ตั้งนะมาเนาะ อะไร เอาอะไรมา
เสื้อนอนยาย
เอาซื้อมา
เอออ๋อบ่ได้ไปบ่มื้ออื่นนะ เออ
เสื้อนอนของยาย
โอ้ ดีใช่ปะ
อันนี้คือเสื้อนอนของน้องแทม
อืมอืม ยายก็ซื้อมาเจ้าแล้วนี่นึง
ไม่ได้ของกินเลย
อ่ะ
ทุย
<laughs>
อืม ไปซื้อหมูกินไว้แต่ว่ามื้ออื่นแล้ว
แล้วก็จะมีของกินเล่นก็คือเอออะไรไม่รู้อ่ะชิ้นละบาทอ่ะ
เออแค่นี้
เนี่ย อะไรอ่ะมันคืออะไรเอาอย่าเพิ่ง
ขนมเบื้องไง
ขนมเบื้องชิ้นละบาท ต่อเสื้อแล้วแล้วเราก็จะมี นี่เราซื้ออะไรมาบ้าง
อะไรอ่ะ
อันนี้คือผ้านะ ผ้า ผ้านะ นี่ ทิชชู่เปียก ทิชชู่
มาทำไม
เอามาทำไมก็ไม่รู้ต้องถามแม่ อันนี้ คือที่ใส่หมวกอาบน้ำ ที่ใส่ผมอ่ะการผมเปียกนะคะเป็นรูปเอลซ่า แล้วก็ ลิควิดสีแดง กาวร้อน แล้วก็สมุดของน้องแพม สมุดเล่มละยี่สิบบาทน่ารัก น่ารัก เอาไว้จดภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาคณิตศาสตร์ ต่อไป
ยังไม่หมดเหรอ
นี่ ชีสบอล เดี๋ยวกินให้ดูเลย
ว้าย
รีวิวยังไม่จบ
ว้าย ไหนแม่ชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
คักละอีอ้วนเอ้ย
ซื้อแต่ของกินเล่นอ้วน
ลุงแห้งมาชวนไปวัดผู้น้อยอยู่
เหลือไหม
เมื่ออื่นนี่น้องเห็นบ่ได้โรงเรียนพอดี
มันมีมันฝรั่ง เมื่ออื่นไปโรงเรียนที่ไหน
ก็จังว่าบ่ได้ไปโรงเรียนพอดีมันเป็นวันศีลวันสิ้นดับ แล้วลุงมาชวนไปวัด
อืม อร่อยไหม มันใช่ไหมมีมันฝรั่ง
อืม
มีชีส
อืม
แล้วก็มีผง
อืม
ก็ ปิดได้ไหม
ปิดวันนี้ พอแค่นี้
ไว้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ